โย่สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็แน่นอนครับวันนี้เป็นวันที่แสนวิเศษซะเหลือเกินนะครับ ก็แน่นอนครับ วันนี้ครับเป็นวันสงกรานต์นั่นเองนะครับ เย้ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนด้วยละกันนะครับ <laughs> ก็ขอให้เล่นสงกรานต์ให้สนุกสนานละกันครับ ส่วนผมนั่นเหรอ อยู่บ้าน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าอยากให้กำลังใจผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสิ่งเหล่านี้แหละแน่นอนครับ กดสี่รออะไรล่ะ What the fuck ไอ้เหี้ยบั๊กโอ้โหภูเขามัวเกิดเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้เอ้ย โอเค รอบนี้หวังว่าไม่บั๊กอีกนะไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดเค โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนสุดหล่อสุดสวยทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ ก็แน่นอนครับก็อยู่ในแมปเหมือนเดิมนะครับ adustytrip นะครับ อืม ก็แน่นอนครับช่วงนี้ก็จะ มุ่นกับเกม Roblox หน่อยนะครับ ก็แน่นอนครับเป้าหมายหลักก็ หนึ่งหมื่น เมตรนะครับขับให้ได้ หนึ่งหมื่น เมตรนะ ก็แน่นอนกูขับยังไม่ได้เลยไอชิบหาย โอเค ก็แน่นอนครับ เราก็ต้องทำให้ได้นะครับ ก็แน่นอนครับอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็แน่นอนครับก็ช่วงนี้ก็กลางเดือนเออเมษาแล้วนะครับ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็แน่นอนครับ ใครเล่นสงกรานต์ก็ขอให้เล่นสนุกแล้วกันนะครับ ส่วนผมเหรอ อยู่บ้านเล่นเกม ผมก็จะใช้สูตรเดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไม่ใช้น้ำมันนะครับ แน่นอนครับ มันจะไม่ต้องเสียเวลาแบบหาน้ำมันมาเติมอะไรพวกนี้ยุ่งยากนะครับ ซอมบี้แม่ง วิ่งโคตรไวชิบหาย โอเค เอาน้ำเอาน้ำมันเผื่อไว้ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเออแบบว่ามันบั๊กไงเออมันเผื่อมันแบบแก้บั๊กอะไรเงี้ย ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โหสัตว์เป็นเจ้าเข้าเลยเวน กูช่างแม่งเลยสักกันนะครับ น้ำมันลงนิดหนึ่งแป๊บนึงนะครับให้มันแบบว่าไม่ปิวนะครับฝากระโปรงจะได้ไม่หลุดง่ายนะ โอเคมาเริ่ม ต้องได้แหละว่า หนึ่งหมื่นเมตรวันเนี้ย ต้องได้แล้วแหละมาเริ่ม โอเค let's go เลยเลยแว่ เออ เชี่ยอะไรวะ เฮ้ยเอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย what the คือเหี้ยอะไรอ่ะ ฮะ อะไรคำนี้ อย่าไปยุ่งเลยดีกว่านะครับอย่าอย่าตายนะครับ แม่งโดนเชี่ยอะไรมันพ่นขี้มูกมาใส่ไอ้ชิบหาย โอเค ขณะนี้ก็ยังไม่เจอหมู่บ้านอะไรเลยนะฮะ ขอชิวๆไป มันชิวหรือเปล่าวะ
Storyblocks Audio.
ไม่ชิวละไอ้สัตว์ ชิบหายละ นั่นไงกูว่าละ ชิบหายของจริงไอสัตว์ติดต้นกระบองเพชรไอเด็กเหี้ย กูเป็นลูฟี่เลยนะไอเหี้ยกูใช้หมัดยางยืดน่ะดึงรถเนี่ยไอเวนมาไอสัตว์กูคือลูฟี่รู้จักป่ะไอหนุ่มเอ้ยมึงได้แค่กระบองพวยหัวเคสไอเหี้ย ไม่เท่าไหร่วะ โอเคนะฮะกูบอกตามตรงเลยว่าการขับรถเนี่ยแม่งยากชิบหายเลยนะครับ แค่มึงโดนอะไรนิดนึงนี่มึงเบี้ยวเลยนะฮะเฮ้ย อันแน่ กูซอมบี้เยอะเกินไม่เอาฮะ ไปดีกว่า เรามีน้ำมัน infinity เราไม่ต้องไปต้องแวะหรอก โอ้โหขนาดนี้นะฮะก็ร้อนชิบหายเลยนะครับไม่ใช่ในเกมนะครับในชีวิตจริงนี่แหละไอ้เหี้ย ฮะอันแน่ สองพันเมตรกับเจอบ้านหลังนึง ก็ต้องแวะหน่อยดีวะเพื่อน เฮ้ยมึงอย่าไปไกลเกินอย่าไปไกลเกินไอ้เหี้ยกูโดนซอมบี้ตุยตุยเอ้ย โอ้โห ผ่านแล้วกูกูกะจะตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมึง จริงจังไหมเนี่ย โอ้โหชิบหายของจริง เหี้ยอะไรเนี่ย มืดแล้วเหรอ ชิบหายชิบหายชิบหาย โอ้โหกูว่าบ้านมันจะมีปืนนี่ใช่โอ้โหเหี้ยฝนตก ใจเย็นครับพี่ โอเคซอมบี้ไม่ตามนะฮะ แต่ฟ้ามันจะผ่ากูเปล่าฮะไอสัตว์ ใจเย็นครับพี่ กูต้องใช้วิชาลูฟี่อีกแล้วเหรอวะมา อืมฟ้าก็ผ่าไอ้เหี้ย อือ
One year later.
โอ้โหกูแก้ได้แล้วน้องๆไอ้เชี่ยกว่าจะแก้ได้สัตว์ผมเพิ่งรู้ว่ามันดึงรถได้เว้ยเออ แล้วทำไมมันร้อนจังวะ โอ้โห ร้อนในเกมร้อนในชีวิตจริงด้วยไอ้เหี้ยเค เรื่องอ๋อลืมดึงคันโยกกูจะตายไหมเนี่ยไม่ตายหรอกมันแค่นั้นจะเสียแค่ stamina อีอี เอา ไม่ขับไม่ได้วะ
One year later.
เออขับได้สักทีไอชิบหาย โอ้ให้ตรงนี้รอบไปครึ่งชั่วโมงไอ้แซด ไปไปต่อฮะ ตอนนี้ก็ สองพัน เมตรละ อันแน่เจอบ้านอีกแล้ว ขอแวบดูแป๊บหนึ่งได้ไหม ว่ามันมีอะไรคุ้มๆเปล่า โอเคไม่มีกูไปละ เฮียบ้านใหญ่ซะใหญ่เฮียไม่มีเฮียอะไรเลย ไปต่อฮะ เอาอีกแล้วกูเจอบ้านอีกแล้ว แต่ครั้งนี้มันเป็นบ้านไม้ว่ะ มันไม่ได้บ้านแบบอันนั้นอะ ไม่ต้องได้วะ ต้องได้แหละ เรื่องนะ เกียร์รถไม่ได้ อัดเกียร์ เครื่องฟรีสตาร์ติดง่าย ผมไม่มีเฮียเลยเลย เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวไปต่อฮะ อุ้ย เฮียอะไรเนี่ยสุสุริยุปราคาเฮียมีด้วยหรือไงวะ เออใจเย็นใจ ไอ้เชี่ยรถหน้าหมี อะไรของมึงเนี่ยไอ้โอ้